ตรงโค้กอะ <chuckles>
เฮ้ย
โอ้ย พินเฮด
อุ้ยตัวที่ออกไปแล้ว
ตัวที่แรงแล้วตอนนี้
ขายไอเดีย
กูไม่ได้ซื้อ skin แม่งไว้ซื้อแต่ตัว
ไม่กูเจอกูอันนี้ละกูเจอนี่ละไอ้ รูบิกละ
มึงรอใกล้ๆแล้วค่อยไปหยิบก็ได้นะ
แล้วหยิบเลย
ยืมไว้ หยิบเลยมันก็มาเลยแล้วแต่มัน แล้วแต่มันอะ
อืม
มันจะจ้องจะเล่นแต่มึงไง
เฮ้ย <laughs>
แต่มันจะไม่เห็นนะรูบิกกับฆาตกรมันต้องเดาเอาฆาตกร
เอาไงดีอ่ะ
มันเล่นหรือเปล่ามันไม่เล่นหรือเปล่าเนี่ย เพราะแบบมันเล็กมากเลยนะกูว่ามันน่าจะเจอคนแล้วนะ
เดี๋ยวกูลองแก้ดิ
เงียบสงบ
เฮ้ยมันไม่วาร์ปว่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อาจจะไม่เล่นนะ
ไอคอมมานยู
เออ
อืม
<chuckles> ขาแมงมุมโดนเปล่า
ตอนท้ายนะ
แต่ได้
โอ้ my god กูโดนตีทีเดียวล้ม
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
กูโดนของลิ้น
โมลิเลยนะ
เฮ้ย
มึงอาจจะต้องบล็อกกูนะ
มันอยู่ตรงประตูฝั่งนู้นน่ะ
แต่ประตู อยู่ตรงนี้นะใกล้ๆเลย
มันอยู่ฝั่งประตูเลยฆาตกรน่ะ
พี่เดี๋ยวประตูตรงนี้นะพี่
ไอ้เหี้ยเพื่อนมันเป็นคนจีนกู
แบงค์มันเดินแล้วแบงค์มันเดินแล้วแบงค์ช่วยทีแบงค์
เฮ้ย ไปช่วยเพื่อนก่อนอย่ามาเปิดประตูไอ้เพื่อนมันจะเปิดประตู
แบงค์ เปิดเลยเปิดเลย
มึงต้องไปแล้วเปิดได้เปิดเลย
ได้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  บอกให้หน่อยบอกให้หน่อย
ช่วยทีช่วยที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัดโซ่ตัดโซ่ตัดโซ่
ไปเร็วไปเร็ว
ไปแล้วพี่ไปไม่สำเร็จแต่เด
ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย้เพื่อนก็
ชิบหายแล้ว ลาก่อนเว้ย
<laughs>
โอ้ The Shinobi โอ้ไม่มี perk วิน
ชินโอ้โหแล้วเพื่อนแม่งไม่ทำเหี้ยเลย
โอ้
ดีแล้วมั้ง
สี
เรื่องคนเหี้ยดีแล้วมั้งดีป่ะดีกว่าเพื่อน
ดีละ เกิดมาปั่นเลยนะ
โอ้ย
ไม่เกิดมาปั่น
ไม่ไหวแล้ว
เกิดมาปั่นไว้กู ว่ามันเกิดใกล้กันบ่อยอย่างวะ กูมี quest อยู่อะต้องปั่นเครื่องปั่นไฟอะ เดี๋ยวมันไปเติมมันไป
โอ้
มันเป็นเด็กปั๊มไป
กูกำลังทำ
มันอาจจะโยกหัวมองมึงอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้
อุ้ย
<laughs>
มันไม่ได้โยกแต่มันล่องหนอยู่
โอ้ โห
ดีแล้วที่ไล่กูมา
หัวโยก
อุ้ย เลียว
ใส่ไม่ดีเลยว่ะ
อุ้ยมันถือแต่โอ้ย
<laughs>
อุ้ยทืบไวแบงค์ทืบไว
โอ้โห
ทืบแล้วออกเฟส
โอ้โห ทำไงได้เนี่ย
โอ้มันเล่นสายระไม้ระบายไม้
โอ้ใส่ละหมาด
<chuckles>
อันว่า
มาเลยนะ
เฮ้ยเรื่องฮิวกันเร็ว
ถ้าเราบอกว่า
มันไม่มีหัวหมูตัวนั้น
โอ้ my god มันอยู่กับกูเลียว
ทนแล้วกันพี่ไม่เป็นไรไหม
โอ้โหมึงขี้โกงว่ะเอาเราขอว่ะ
น้ำมันกูจากเต็มถังเหลือตึงหนึ่ง
โอเครอบนี้มีไม้เหรอ กูล้มแล้วเนี่ยเพื่อน
อย่าเพิ่งล้มพี่ เฮ้ย
อะเราปอกบ่า
แม่งตามมาตลอดไอ้นี่ ขอเครื่องนึงพี่ โอ
น้ำมันกู้เต็มถังอยู่ในแท้งเว้ย
ไอ้นี่แม่งปั่นระเบิดระเบิด
เฮีย
เออละเมิด โอ๊ยกูล้มแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่าเพิ่งล้มเด้
ละเมิด <laughs> โดนเลยแซวกันเองละเมิดเมื่อกี้
แบงค์ โอเค
อะไร
แล้วเมื่อไหร่อยากละหมาดนะพวกมึงอะ
โอ้อาล็อกปอกบ้าแบงค์
ใส่ชุดแบบนี้ไม่ใช่คนแบบอิสลามหรอก
โอ้แบงค์โอ้อาล็อก
โอ้ย
พวกมึงพูดถึง
ปอกบ้า
ไม่ช่วยอะไรมึงอะ
เรื่องละเมิดละหมาดนะพวกมึงอะ
โอ้ล้มพอดีหนึ่งเครื่องนะเดี๋ยวขึ้นมาเอาเครื่องบนต่อเลยเร็ว
อา แบงค์อุ้มแบงค์อุ้ม
โอ้โห โอ้เครื่องบนมันไม่เหลือแล้วอ่ะ
โอ้พูดตังอีนะโอ๊ยใครเนี่ย
โอ้
<chuckles> เมียขาสั้นเนี่ย
อืม
วิ่งมาบล็อกให้ทีหนึ่ง
เดี๋ยวกูปั่นอีกเครื่องนึงให้เลยเร็ว มึงไปเลย แต่ตรงนี้มันมีไม้นะกูจะโดนฟรีหนึ่งที
มันกลับมาหามึงแน่แบงค์
มันกลับมาละ
ของมันแรงเว้ยแบงค์
แรงแค่ไหนกันเชียวตัวนี้
มันเคาะอยู่โอ้เย่
โอ้ โอ้
เฮ้ยมันอะไรอะมันบล็อกไม้เหรอหรืออะไรวะ
โอ้เยี่ย very good
กันไม้เปล่า
เดี๋ยวไปดึงพีหน่อยแล้ว โอ้เสาไกลกันจัด
อะไรพี่
มีทางหลังไว้ให้พี่โหแผนนี้รู้อยู่แล้ว นี่เราจะรอจัด
เฮ้ย อยู่ด้วยเลยแล้วกัน
อ๋อ <chuckles> ไม่มีใครอ๋อ มันจะฆ่ากูแบงค์
มาแล้วพี่ ยอมไปก่อน
แบงค์บล็อกให้หน่อยทีนึง แบงค์
โอ้มันหันกลับมาตีกูมันเดินไปได้นะแต่มันไม่เอาโอ้มันเอาเลย โอ้นี่แหละ
ไม่ชอบเด็กปั๊มเหรอ
กูอยู่ตรงกลางกับเพื่อนนะข้างบนนะพี่
ไอ้สัตว์เนี่ย ว้า
ตรงรูปปั้น
ว้า
<chuckles> อ๋อ โอ้ย
โอ้ยไปเลย ถังน้ำมันกู โอ้รวดเร็วจัดอะ
Can you see the dark
เดี๋ยววิ่งเอาไป
อุ้ยอยู่ตรงนี้กันหมดเลยเหรอ
Can you feel it
มันรอกู
แบงค์กูไปไม่ทัน
ไม่เป็นไรกูมีทองแหลงกูมีทองแหลงกูมีทอง
Can you feel อืม
มันระแวงจัดมันระแวงบนวัดระแวง
เฮ้ย
เฮ้ยมึงอุ้มกูดิ
Can you feel
นี่
หัวใจหัวใจ
ผมมันตามกูต่อ
เอาสู้แบงค์
Can you feel my heart โอ้ย
กดเป็นบ้าไม่ทัน มันระแวงจัด <laughs> เปิดตู้ มันหันหลังนะพี่
หนักก็เบาเอาก็จะสู้ไว้แบงค์
โอ้
อุ๊ยอา
เยเช่ มันงงเลยมันงงเลย
<chuckles>
เฮ้ยบล็อกกูหลุดเลยถ้าบล็อกกูเนี่ยหลุดแล้วเนี่ย
ไม่รู้กู
ทีนึงทีนึงทีนึง
บล็อกอะไร
ขอทีนึงขอทีนึง
<chuckles> เก็บกัน
โอ้
เก็บกันหมดเลยให้บล็อก
โอ้ยเลี้ยวโอ้
เอ้ย
กูตายเองอะ
ยานูเฟกจะจ้า
อุ๊ยอารอบมากมันอยากฆ่ากูมากกูไปเล่นกับศาสนามัน
Can you feel
Can you feel
เฮ้ยเฮ้ยมาสองมัน
เย้เช่ ไอ้เรื่องกูมีโดดตู้นั่นเหรอไอ้สัสนี่
โดดดิ
โดดที่แล้ว
โดดดิดง
มันเอากูจริงนะเนี่ย
มันได้ทั้งเครื่องมันได้ทั้งคน จริงเปล่าไม่ใช่มันเดินกลับมาเหรอ
มันทืบเร็วจัดอะ กูเล่นรอบที่ยาวสุดในบางโพ โอ้กูโดนเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่โดนแล้วกูล้อเล่น โอ้แล้วพับเลยดิโอ้ย มันไม่กระทืบไม้ด้วยนี่
อุ๊ย <chuckles> อุ๊ยบล็อกให้หน่อย อุ๊ย
เฮ้ยแล้วมันเอากูต่อเฮ้ย
มันเดินมาแล้วแบงค์ข้างหลังมึงอะข้างหลังมึงอะ
เป็นวุ้นเลยเนี่ยเรียวบังบังหน่อยเร็วเออบังสองแฮ นั่นแหละเร็ว ดีมากดีมาก มันเอาใครตอนนี้มันเอาใคร
มันอยู่ข้างหลังกูอ่ะ
โอ้ กูสินะ
มันอยู่ข้างหลังกูเพื่อน
มันย้ำแผลมึงเชื่อกูดิ
เฮ้ยกูติดเก้าอี้ ใครมานั่งนี้วะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ <chuckles>
โอ้ยไม่มีปั๊มน้ำมันอ่ะ
โอ้เธอ
มันมาแล้วโอ้เธอหวานเจี๊ยบมึงยังปั่นอีกเหรอ เพื่อ น
Can you feel
อ๋อมันมีสปรินต์ Run for your life ไอ้แบงค์ตามกู
Can you Can you โอ้ไม้นี่ตอนแรกมันยังไม่ระเบิดอะไม้เนี่ย
มันพังเครื่อง ใครเดินมา <chuckles>
มันเป็นปั๊มน้ำมันแล้วอะ ปั๊มมันอยู่ข้างบนอะ
มีอยู่ข้างหน้า
อืมโออะโอโอ
เฮ้ยตันแล้วไม้แตกกว่าทุกคนกูจะลงห้องวีนะ
ลงไหนก็ตายเหมือนกัน
กูไม่ขัดขืนแล้วกูจำยอมเลยคงต้องยอมจำนน
มันมาแน่เนี่ย
มาเน่
เออกูก็หิวแม่งตรงนี้แหละ
สตูดิโอมาเฮ้ยกูเห็นใครอยู่บนหัวกูไอ้เหี้ยเปิด
โอ้ โอ้แพ้
เหี้ยอยู่ปั๊มปั๊มอยู่
<chuckles> ปั๊มปั๊มปั๊มเหรอ
โอ้ปั๊มเยอะจัด
<chuckles> มันอยู่กับใครอะ
อยู่กับพวกกูแหละสองคนอยู่ชั้นสอง
มึงเห็นกูว่าเลยสบายจัดอะ
ตั้ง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 เลย
นี่
มันอยู่กันเนี้ยอยู่กันเนี้ย
เนี่ยขาสั้น
กูสบายจัดเลยอะ
เฮ้ย
ทุ่ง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 โดนแล้วพวกมึง
จุกถึงสองคน
เฮ้ยเพื่อนล้มเข้ามาให้แบงค์ แบงค์แบงค์แบงค์ ยังมันเด้งอยู่มันเด้งอยู่เฮ้ยมันเดินไปหามึง
Can you feel that <laughs>
ทุ่ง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 
มันรู้อยู่แล้วว่ากูจะไม่พับอ่ะ นี่โดนกูหลอกไอ้สัส
พับเลยดิแบงค์พับเลยไม่เคยแคร์
โอ้โหแม่งยัดจัดตัวเนี้ย
เฮ้ยชี้หน้าชี้หน้าแบงค์
โอ้ยแม่งไม่มีการตันไอ้สัส โอ้กูว่าแผ่นต่อไปเนี่ย
มัน มีกันไม้แตกนะ
กูว่าแผ่นต่อไปเนี่ยโดนละ
Can you feel my heart Oh my god
มันอุ้มกูเลยอ่ะ
อุ้มมึงใช่ไหม
ล้มแล้วอ่ะ
พี่ช่วยเพื่อนหน่อยพี่
พี่ไปช่วยเพื่อนเร็ว
ไปไม่ทันนะดิมันไปทางเดียวกันน่ะ Oh my god
ไม่มัน ไม่มีเสาพี่โอ้เสานี่เอง
ไม่เป็นไรกลับไปหาเพื่อนนะพี่แล้วก็ไปช่วยแบงค์
ช่วยเฮียแล้ว ไปแล้วเนี่ย
พี่ตันมัน พี่ช่วยเพื่อนเร็ว
Can you feel my heart <chuckles>
เยี่ยมมาแล้วว่ะวีระ ความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติ
โอ้เป็นวุ้นเลย
ทำไมเจอเดอะเลดแล้วมันเล่นยากจังวะ
มันเล่นยากจัด
มันเล่น jump scare ใส่เรา
โอ้แล้วมันออกไงอะทีเนี้ย
ตัว TikTok จัดอะไอ้เหี้ยเดอะเลดอะ
ที่ต่อ
ไป
ชอบเลยซื้อเลยที่
ที่ต่อ
Shopee
ที่ต่อ ที่ต่อ
<chuckles> <chuckles> เดี๋ยวสไปร์เนี่ยไม่เอา
พับเลยนะพับเลยนะ โอ้ทึบเร็วจัดนะไม่มีโอกาสได้แบบอันนี้นะ
ไอ้เหี้ยโอ๊ยแขวนกูก่อน <chuckles>
<laughs>
โอ๊ย เผาก่อน
ก็คงต้องยอมจำนนนะพี่เพราะคนไม่มีใจอ่ะยอมจำนนนะพี่
ไม่เอาไอ้นี่ไง เดี๋ยวแต้มหาย เฮ้ยเดี๋ยวที่ทำมา เฮ้ย
มองไม่เห็นเหรอ
อ้าวหูฟัง Headphone <chuckles>
มันจะโมลี่มึงแน่เลยพี่
โอ้
เฮดโฟน
เพื่อนอย่าเพิ่งปล่อย กูหาหลุมก่อน
โอ้ไปเลยเป็นโมเป็นบอทเลย ยื้อก็ยื้อสุดเลย ยื้อไม่หยุดนะพี่อย่างเงี้ย สู้ชีวิตแล้วนะบอทตัวนั้น
Can you feel my heart
มีวุ้นอะไรเดินตาม ให้ไฟคลอกตายพี่
กูตายกับไฟเนี่ยแหละ เออ
<chuckles>
เผากูที
เอาหน้าเข้าไป
แขวนกูทีเออ
โอ้ไม่เป็นไรเลย นี่ไง
โอ๊ยมันออกมาแล้ว
มีคนมาเอาชีวิตมึงแล้วพี่มันเป็นมุมที่แบบสว่างมากเลยอะ
อากูให้โล่งๆเลยอา
อย่ามาทูลมาเอาชีวิตลงไปแล้วพี่
<chuckles>
อาโล่งๆนี่ไง
โอ้ โอ้โอ้ทะลุเลย